ถูกสุดในตลาดต้องคันนี้เลยนะครับ เพิ่งไปซื้อรถมาจากบ้านลูกค้าเลยเป็น TOYOTA CH-R 1.8 High Hybrid คันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลย เจ้าของเดิมใช้งานมาน้อยมากครับวิ่งเพียงอยู่ที่ 122,000 โลเท่านั้นเอง แล้วเจ้าของเดิมเข้าศูนย์บริการของ Toyota ตลอดด้วย ราคาผมตั้งขายไว้ถูกที่สุดในตลาดเลยขายอยู่ที่ 499,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่เดือนละ 8,700 บาทเท่านั้นเองนะครับ สภาพภายนอกที่มาจากเจ้าของเดิมเนี่ยผมยังไม่ทำอะไรเลยนะครับ เพิ่งไปรับรถมาจากบ้านลูกค้าเลย คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวออกห้าง ซื้อสดไม่มีแวตนะครับ ทะเบียนจะเป็นทะเบียนนี้เลยนะครับ กรุงเทพ ถ้าลูกค้าไม่ชอบสามารถเปลี่ยนได้นะ สภาพสีเนี่ยผมขัดสีเคลือบแก้วแล้วรับรองขาวๆหล่อๆแน่นอนนะครับ เจ้าของเดิมไม่เคยไปตกแต่งไม่เคยทำอะไรเลยนะครับ ดูที่ยางรถนะครับผมยางเป็นยางปี 2024 แต่ว่าหน้ายางใช้ได้ยาวๆเลยนะครับล้อแม็กทั้ง 4 ด้านไม่ได้มีรอยการปัดฟุตบาทเลยนะครับ ซื้อกับผมไปสบายใจได้เลยครับ ถ้ารถมีชนหนัก มีน้ำท่วม มีพลิกคว่ำมีการกรอไมล์มา ลูกค้าสามารถขับมาคืนผมได้เลยนะครับ ผมระบุในสัญญาซื้อขายไว้อย่างชัดเจน หากพบเจอผมซื้อคืนเลยเต็มจำนวนนะครับ นี่ครับดูเลยน็อตฝากระโปรงเดิมๆไม่ได้มีรอยไขเลยคันนี้น่าซื้อมากครับรางน้ำเดิมๆน็อตฝากระโปรงด้านนี้ก็เดิมนะครับไม่มีรอยไขเลยรางน้ำด้านนี้เช่นกันครับรางน้ำเดิมๆเลย สัมภาระคันนี้ใส่ได้สบายๆอยู่แล้วชุดช่วยเหลือทุกอย่างจากเจ้าของเดิมนี่ยังอยู่ครบหมดเลยนะครับนี่ครับผมชุดช่วยเหลือนะฮะ โอเค ดูสภาพด้านนี้นะครับผม เคลือบแก้วรับรองขาวๆ หล่อๆเดิมๆแน่นอนครับคันนี้ อาจจะเป็นในส่วนด้านสภาพภายในของคันนี้นะครับแค่เราเห็นพวงมาลัยก็รู้แล้วว่าเจ้าของเดิมรักษารถมากครับไม่ได้มีรอยจิกเล็บเลย แล้วเลขไมล์อยู่ที่ 120,000 โลเจ้าของเดิมเข้าศูนย์โตโยต้าตลอดด้วยคอนโซลหน้าเป็นไงครับ แค่เราดูเนี่ยครับรถไม่ได้จอดตากแดดเลย ไม่ได้มีวางคราบกาวเลย หน้าจอเป็นวิทยุจอเดิมนะครับผม Android ปกตินะครับผมแล้วสภาพเบาะเป็นไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลย สภาพเบาะเบาะหนังตึงๆ ผมฟอกเบาะทำความสะอาดมาแล้วรับรองคันนี้หล่อแน่นอนนะครับดูที่โครงสร้างตัวรถกันครับนี่ครับเม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยงามนะครับ น็อตประตูนะครับผมนี่ครับน็อตประตูไม่มีรอยไขเลยนะครับ เปิดมาดูด้านนี้ครับผม นี่เลย สภาพด้านท้ายแทบจะไม่มีคนไปนั่งใช้งานเลยครับวางแค่วางของอย่างเดียวผมฟอกเบาะทำความสะอาดแล้วลองหล่อแน่นอนคันนี้ดูครับเจ้าของเดิมรักรถไม่รักรถพี่ดูครับกันรอยด้านนี้เขายังติดไว้อยู่เลยนะครับผมแล้วก็กันรอยฝั่งประตูด้านนี้ก็ยังมีไว้อยู่เลยนะครับ มาจะเป็นส่วนสภาพห้องเครื่องรถยนต์ของ CHR คันนี้นะครับก่อนที่ไปดูเนี่ยมีรับประกันให้ 2 ปี 20,000 กิโลเลยผมสตาร์ทห้องเครื่องรถยนต์แล้วก็เปิดคอมเพรสเซอร์แอร์เรียบร้อยนะครับฟังจากเสียงเครื่องยังแน่นๆนิ่งๆเลยไม่ได้มีเสียงดังของลูกรอกแล้วก็สายพานนะครับคันนี้ที่ผมบอกว่าน่าซื้อมากเพราะว่าแก้มฝั่งด้านซ้ายเป็นแก้มเดิมเลยนะครับผมโครงสร้างเดิมคานด้านหน้าเราดูได้ง่ายมากครับผมนี่ครับของ CHR คานด้านหน้าเป็นคานเดิมเลยนะครับผมแก้มฝั่งด้านขวาเป็นแก้มเดิมคันนี้เจ้าของเดิมเข้าศูนย์ตลอดด้วยคันนี้ได้ไปคุ้มแน่นอนครับ ไงบ้างครับสำหรับ Toyota CH-R คันนี้ได้ไปคุ้มแน่นอนครับรถบ้านมือเดียวออกห้างเจ้าของเดิมใช้งานเพียงอยู่ที่ 120,000 โลเจ้าของเดิมเข้าสู่บริการตลอดด้วยตัวรถนี่ผมไปลองขับรถหมดเรียบร้อยครับไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องระบบเกียร์ระบบเบรกทุกอย่างปกติหมดเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบถูกใจสนใจคันนี้เนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขอตัวไปทำความสะอาดเคลือบแก้วฟอกเบาะภายในรับรองคันนี้หล่อแน่นอนคันนี้ผมตั้งขายไว้ถูกมากจริงๆครับแป๊บเดียวผมขายแน่นอนชอบถูกใจสนใจยังไงโทรมาทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ